อา
ค่ะ
มีพูดถึงการเปิด Exhibition วันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็วันนี้นะครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือที่ Big Auto House เนี่ยจุดแข็งของเราก็คือเรามีสต็อกพร้อมส่งมอบเยอะที่สุดในเมืองไทย แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น วันนี้เราก็เลยเลือก Central Embassy
อือฮึ
เป็นศูนย์กลาง แล้วก็เลือก select rare item มาโชว์ในงานนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ หลายคันก็เป็นรถที่มีน้อยในเมืองไทยหาได้ยากมากไม่ไม่เจอวิ่งตามท้องถนนทุกวันแน่นอน
อืม อืม
ครับ ก็เรียนเชิญครับมาที่นี่
เดี๋ยวว่าจะมีมาเติมด้วยใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์นี้ก็จะมีมาเติมอีก สอง คัน เป็น Alphard ใหม่ แล้วก็เป็น Cayenne Facelift ครับ Cayenne Facelift ใหม่เนี่ยก็น่าจะเป็นน่าจะที่แรกในเมืองไทยแน่นอนแหละ
อืม อืม จะได้ชมถึงเมื่อไหร่คะที่นี่อะ
นะครับ เอ่อวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า ครับ ใช่ครับ
อืม
วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบเก้า นี้ก็ สิบ วัน
อืม พี่เมย์วันนี้ก็มา
อันนี้กำลังใจมา support ทุกครั้งเลยใช่
support
ก็เป็นกำลังใจให้เขามาทุกงาน
ไหมคะพี่เมย์ อืม
อืม
ก็วันนี้อยู่แบบเออก็ใกล้ๆก็เลยแวะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะเขินไหมคะคุณ
เขิน
เมย์
ปกติแบบว่าไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ ไม่ใช่ไม่ค่อย
ไม่เคย
ค่ะ
ไม่เคยใช่
ไม่เจอเลย
ไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็สัมภาษณ์ได้ ไม่ใช่สัมภาษณ์ไม่ได้แต่ว่าเขินนิดหน่อย
อา ระบบนัดแนะมีไหมคะ?
ต้องบีบไหมคะ
ใช่การ train กัน
อ
ต้องเทรน
ล่วงหน้า
า
ไหมคะพี่เมย์
ไหมคะพี่ปกติจะไม่จิก แต่วันเนี้ยจิกอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
<laughs>
แสดงว่าตื่นเต้น
เออ
อืม
นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วยิ่งต้องมาพูดเรื่องความรักด้วย เดี๋ยวจะความกดดันต้องมากขึ้นไหมคะพี่มิก
ก็จริง ๆ ก็ไม่ได้กดดันอะไรแล้วนะครับ ไม่กดดันเลย คนชอบถามครับว่า เอ่อ ตื่นเต้นไหมจะแต่งงานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย บอกว่า
อือฮึ
เฉย ๆ ครับ ไม่ตื่นเต้น
อืม
แต่ว่าก็รู้สึกแบบเออใกล้เข้ามาแล้วเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมหรือว่าเพราะมันยุ่งจนแบบไม่มีเวลาจะตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน
อืมแต่ก็เตรียม ใช่ยุ่งแล้วก็ แต่ทุกอย่างเราก็ well plan เนาะ เราก็คือแบบคุยกันเรื่องนี้ทุกวัน
อือๆๆ
เรื่องนี้ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พี่เมย์เองคะตื่นเต้นไหมคะ
เมย์ไม่ได้ตื่นเต้นแต่เมย์เริ่มมีความกังวลเล็กๆ
จริงๆแล้ว
เช่นแบบว่าเอ้ยรายชื่อเราขาดใครหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เออเดี๋ยวเราต้องต้องจัดที่นั่งให้ผู้ใหญ่จะพอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ลืมอะไรหรือเปล่า จะจะกังวลนิดๆเริ่มมีนิดๆ
อืม อืม
จริงๆไปได้เยอะยังคะ
จริงๆ ทุกอย่างอะที่ที่ที่คุยไว้ wedding planner จะบอกอุ้ยเราเตรียมมาพร้อมมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วพี่เมย์บอกเขาไปเลย
อืม
แต่เมย์ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเสร็จสักอย่าง
<laughs>
การ์ดเพิ่งมาเมื่อเช้าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้พิมพ์เลย
อืม
แล้ววันนี้ก็ติดมาเล่นๆกะจะมาให้เพื่อนดู แล้วว่าเอิญเจอแล้วทุกคนก็บอกว่าเอามาเลยเอามาเลยอยากได้คนแรกๆเมื่อกี้ก็เลยแอบแจกไปแบบ
อืม
สามสี่คนแล้วค่ะ
เอออย่างการ์ดเก๋มากอันนี้คือเป็นความคิดของพี่เมย์เองทำไมถึง
อืม
คือ
ออกมาเป็นในรูปแบบนี้คะ
เมย์อะเป็นคนที่แบบสนุกกับการทำอะไรแบบนี้
อืม
อืม
เราก็เห็นว่าตัวเองอะชอบเป็นข่าวเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
ความรักมานานมาก
อืม <chuckles>
ค่ะ
ทุกหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่าฮะ
เราก็จะจำได้ว่าเขาอะชอบ พาดหัวเราอะไรแบบไหน
อืม
ก็วันนี้ก็เลยล้อตัวเองไป แล้วก็
อืม
ทำออกมาแบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบ จริงๆ อันนี้ไม่ใช่การ์ดเป็นกิมมิคให้เพื่อนๆ
อืม
การ์ดจะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นกิมมิคให้เพื่อนไปทำคอนเทนต์กัน
อืม
ถ้าเกิด
ช่วยถือนะ
ใครได้ไปก็แฮชแท็กก็ว่าจะไม่รัก
อะฮะ
อารูปต่าง ๆ นี่ใครเป็นคนเลือกครับพี่เมย์
รูปเมย์ก็เป็นคนเลือก แล้วจะบอกว่าข้อความทั้งหมดในเนี้ยเมย์เขียนเองหมด
ไม่
อืม
เลย มี crossword มีแบบ เออก็มีคนช่วยออกแบบอะนะคะเออ
อืม
แต่ว่าคอนเทนต์ทั้งหมดที่เขียนเนี่ย ของเมย์เอง
ทุกภาพ ทุกข้อความมาจากใจล้วน ๆ
มาจากใจล้วนๆ ถ้ารู้เบื้องหลังแล้วมันจะแบบขำมาก เพราะเราก็แบบทางทีมเขาก็จะแบบแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหม แล้วเขาก็อ้าวพี่เมย์ช่วยเขียนมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
เราก็
อืม
ไปนั่งทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามดูแบบทั้งไทยรัฐและเดลินิวที่เราเคยโดนโดนมาว่าเฮ้ยเขาเขียนยังไงนะ
<laughs>
เราเอาก็มารวมๆกัน
อะฮะ
เพราะว่าธีมเราก็จะแบบคุณเมย์เขาชอบสีเขียวไปชอบสีชมพู
อืม อืม
มันก็โอเคพอดี เราก็ลงเป็นชมพูเขียว
อือฮึ อืม
พี่เบคเห็น
ออกมา
พี่เบคเห็นความ detail ใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ดี <chuckles> ดีครับดีครับก็จริงๆการ์ดผมอาจจะไม่ได้แบบลง detail มากแต่ก็ชอบชอบทุกทุกทุกคำพูดอะเพราะว่าก็คือเมย์เลือกรูปเองทุกรูปแล้วก็เขียนเองทุกคอลัมน์เป็นเหมือนว่าเป็นนักหนังสือพิมพ์นะแล้วก็เขียนทุกคอลัมน์ด้วย
อะฮะ อืม
ใช่น่ารักมาก
หลายหลายๆคู่ก็ หลายๆคู่ก็อาจจะมีแบบมีปัญหากันนิดนึงแบบว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไงเรื่องเออไม่ตรงกันมีไหมคู่เรามีไหม
หมายว่าแต่งงานเนี่ยเหรอ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเพราะบิ๊กไม่แย่งไม่ทำอะไรสักอย่าง
เหรอไม่แย่งเลย
เรียกว่าตั้งใจเอาเลย
ไม่แย่งเลยก็แบบโอเคเอาเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แต่เขาก็จะช่วยมาเช็คในเรื่องของแบบแบบเออว่ารอบคอบความรอบคอบแบบว่าสมมติว่าจ่ายตังค์เมื่อไหร่อะไร
ใช่
อืม
ยังไงแล้วมันแพงไปไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะช่วยกันดูอะไรเงี้ยช่วยกัน
อืม แสดงว่าเรา เราเป็นคนทำ เขาเป็นคนจ่าย
ไม่ใช่ <laughs> จริงๆงานงานเย็นเขาจ่ายงานเช้าเราจ่าย
อืม
อ๋อตกลงกันลงตัวเลย
เหมือนเขาคอย support เออแต่ว่าก็โอเค ของเมย์เช้าเมย์ก็ไม่หนอนนะเมย์บอกก่อนว่าเมย์ก็เต็มที่
เอ อ อืม มันจะขิงกันไหมคะแบบเนี้ยว่า เออ งานใครงานช่วงไหนมันจะใหญ่กว่ากัน
ตอนนี้
งาน
ไม่แต่งาน
ไม่
ชาติ
งาน
ตอนนี้ไม่ขิงกันแล้ว ตอนนี้นั่งกุมขมับกันเฮ้ยเธอเราตังพอกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันเกินบัตรที่เราตั้งไปไหมครับ
ก็ไม่หรอก
อืม
จริง ๆ เราก็สิ่งที่เราทุ่มที่สุดจะเป็นเรื่องของอาหาร
อ้าว
กับกับเอ่อวงดนตรี
อืม
ซึ่งเราอยากให้เพื่อนที่เรามา happy มากๆ
อือฮึ
แล้วเราก็แบบสองคนก็เป็นคนเพื่อนเยอะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะไปทุ่มกับเรื่องของการแบบ security ด้วยอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัย แล้วก็ไม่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 ต้องกังวลว่าจะมีคนมั่วมาเข้างานอะไร
อือฮึ
เพราะเราจะแบบแบบดูแน่นหนาต้องมีสแกน คิว อาร์ code มี
อืม
สายรัดข้อมือเหมือนเข้าคอนเสิร์ตเลยค่ะ จะไม่มีคนมิจฉาชีพเข้ามาในงานเราแน่นอน
เท่า เท่าที่
อืม
list นี้คือหลายพัน ล แล้วหรือยังคะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่พันเดียว
อื
โอ้โฮก็ไม่
ม ก็เยอะนะ
ไม่เล็ก
เดียว
ก็ไม่น้อยนะ
นะคะ <chuckles>
เออ
แต่งานเช้าก็จะแค่ครอบครัวแบบเล็กมากๆแบบแค่ร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ ค่ะ
อืม
ที่ไหน
ฉลอง
เอ่อ ตอนเย็นก็คือเป็น
บอกได้ยัง
Grand Hyatt เอราวัณ
อ่า
อืม
ย้อนย้อนกลับไปวันที่บิ๊กทำเซอร์ไพรส์อัน
มัน
อ่า
นั้นขอแต่งงาน คือเป็นความตั้งใจให้เขาชดเชยกับที่แบบว่าทีแรกเราแค่แบบ
ค่ะ
คุยกันเฉย
คุยพูดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ
ไม่หรอกครับคือพอดีผมว่ามันแบบระยะเวลาอะไรมันได้พอดีก็คือถ้าเล่าเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ
อืม อืม
อะฮะ
ก็คือวันนั้นน่ะมันเป็นวันครบรอบคบกันสี่ปีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็วันนั้นน่ะความอะไรอะความโชคดีคือวันนั้นไปถ่ายไปถ่ายแฟชั่นปกนิตยสารอันหนึ่งแล้ววันนั้นก็คือมันทำให้เราอะหลอกให้เขาใส่ชุดสีขาวได้
อืม
แล้วลเขาก็แต่งหน้ามาเลยทำผมมาเลยแล้วก็โดนหลอกง่ายเพราะไปทำงานมาก่อน
อือฮึ อืม
แล้ววันนั้นด้วยความที่เป็นวันครบรอบมันก็เหมือนหลอกง่ายว่าจะไปไหนคือมันต้องมีไปกินข้าวแน่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยทุกอย่างมันก็เลยเนียนผมก็เลยเลือกวันนั้นเลย
อ่ะ เออ
ใช่
เตรียม เตรียมไว้นานไหมคะ เตรียมแผนไว้นานไหมคะ?
โอ้โฮก็มีสองอืมไม่ต่ำกว่าสองเดือนแต่ผมจำ
นัดแนะเพื่อนใด
เหรอ
ไม่ได้ไม่ไม่ต่ำกว่าสองเดือนนะ
อืม
ไม่ต่ำกว่าสองเดือนใช่แต่
ความ ความกลัวว่าเขาจับ จะจับได้ด้วยไหมคะพี่?
กลัวแหละแต่ก็ผมคิดว่าจับไม่ได้นะเพราะถามหลายทีนี่รู้เปล่าเนี่ยรู้เปล่าเนี่ย
ๆอืม
ก็เข้าใจว่าไม่รู้
คือ คือจริงจริงๆอ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมคะ
มันก็มีแบบ มันจะ มันจะมีโป๊ะอยู่ตลอดแหละ แต่ว่าด้วยความที่เขาอ่ะ
อา
อย่างเดียวเลยที่เมย์คิดว่าไม่มี เขา เขาชอบพูดกับเมย์ว่า ไม่ต้องทำอะไรพวกนี้หรอกนะ เวลาเห็นใครทำอะไรเขาบอกไม่ต้องทำแล้วยังไงเราก็แต่งงานกัน
ค่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออมันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าทุก anniversary ทุกปีอ่ะ เขาอ่ะจะเป็นคนเลือกร้านอาหาร แล้วเราเดินตามอย่างเดียว คือทุกปีจะมีเซอร์ไพรส์ในการกินข้าวกันสองคน
ค่ะ
เซอร์ไพรส์เล็กๆให้ของขวัญกันสองคน คือก็คิดว่ามันคือเซอร์ไพรส์ anniversary กันสองคน
อ่า
แต่พอแบบเข้าไปที่แบบนายเลิศแล้วเราก็งงว่าทำไมต้องมากินในนี้เราก็พยายามมองรถทีละคันแล้วมันไม่มีอะไรคุ้นๆ
อ่าฮะ
แล้วก็จังหวะที่มองเข้าไปในห้องอาหารนะคะ เพื่อนมันไปหลบอยู่ตรงสนาม แล้วเรา แล้วมันก็มืดเราก็ไม่เห็น
อืม
แล้วก็หันกลับมาอีกทีก็คือตกใจว่าแบบ
อ่าฮะ
แบบเพื่อนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ก็ช็อก แล้วทุกคนก็เอากล้องถ่ายเราอยู่ แล้วก็ แล้วเราต้องทำหน้ายังไง
อืม
คือ
เขาก็ร้องเพลงใหญ่เลย เราก็แบบ ฉันต้องทำหน้ายังไง ก็เลยยกมือไหว้ทุกคนไปเรื่อยๆ
อืม
คือ คือช็อกมากเหมือนกัน
อืมโมเมนต์ที่เขาคุกเข่า
คือต้องบอกว่าที่ จริงๆวันถ้าตื่นเต้นอะผมว่าตื่นเต้นวันนั้นสุดแล้วอะ
อ่า
คนเนี้ยตื่นเต้น
วันวันเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นจะแต่งงานก็คือแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
แต่วันนั้นตื่นเต้นมากวันนั้นร้องเพลงด้วยไม่รู้เห็นหรือเปล่า
อ่า
ร้องเพลงแล้วคือแบบโอ้โฮไม่มีเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงแบบเสียงสั่นดึกๆๆๆๆๆก้าวขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นที่สุดแล้วเอาจริงๆนะ
อืม พูดพูดอะไรบ้างคะ ตอนที่คุกเข่าลงไป?
ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าพูดว่าแต่งงานกันไหมแค่นั้น
จำได้ไหมคะ
เออ พี่เมย์
แต่งงานแต่งงานกันนะ
พี่เมย์จำได้ไหม
แต่งงานกันนะเหรอ
อา
เออ
อ๋อเหรอ
พี่เมย์ตอบว่าอะไรคะ?
ไม่ได้ตอบ เมย์อะช็อก คือเมย์ช็อก หนึ่งคือช็อก แต่ว่าเพื่อนเมย์ก็ถามทำไมเมย์นิ่งจัง
อืม
รู้เหรอหรืออะไร เปล่า ทุกคนเอากล้องถ่ายอยู่ แล้วนี่ก็ร้องเพลงใหญ่เลย
เออ
อืม
ว่าไม่ต้องทำหน้ายังไง เมย์ก็ยกมือไหว้ทุกคนไป เพราะว่ามัน มันร้อนเนี่ยค่ะ มันอบเหมือนฝนจะกำลังจะตก แต่ไม่ตก อั้นๆอยู่ ก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ จน จนอ่ะรู้แล้ว ใช่แล้ว แล้วเขาก็ลงไปก็
อืม
มันช็อกอะมันทำอะไรไม่ถูก ก็นึกอะไรไม่ออกรู้ว่าเออแม่สอนมาใครให้ของเราต้องยกมือไหว้ยกมือไหว้เขา
อืม
แล้วเขาลงไปนั่งทำยังไงดีก็สงสารเลยลงไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอพอเห็นเขาทำในสิ่งที่แบบเขาเคยบอกว่าเอออาจจะไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
ดีใจ ชอบ
เออ
ได้บอกจริงๆได้บอกเขาไปแล้วไหมคะความประทับใจใด
ก็ก็ดีใจค่ะ ก็ก็แบบเขาไม่คิดว่าเขาจะทำ
อันอันนี้แหวนแหวนอันนี้คือที่เขา
ใช่
ๆวันนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ยแสบตามาก
แต่
ใหญ่มาก
เดี๋ยวมีกะลัดคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกวง
โอ้ยพอแล้ววงนี้คนเดียวพอแล้วไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้กี่กี่กะรัตครับ
เขายังไม่รู้เขาไม่เคยถาม
ถามแล้วกันค่ะ
ไม่ต้องบอกกันเนี่ยดูเท่านี้แหละครับ
โอ้
ความรู้สึกค่ะพี่เมย์จากที่แบบว่าขออนุญาตลงจากคานก็ว่าจะไม่รักจนมันจะเดินทางมาถึงในเดือนธันวาคมนี้แล้วมันปลื้มปิ่มใจ
ก็ ก็ดีใจที่เราก็ก็ยังรักกันเหมือนวันแรก วันแรกที่เขาเป็นเพื่อนเขาก็คือเพื่อนที่น่ารักมาก วันที่เขาเป็นแฟนเขาเป็นแฟนที่น่ารักมาก ก็หลังจากนี้ก็หวังว่าเขาจะน่ารักมากใน อีกบทบาทหนึ่ง ค่ะก็ก็คิดว่าจะใช้แฮชแท็กนี้ทั้งงานแต่งแล้วก็ตลอดไปสำหรับสำหรับเราก็ก็ว่าจะไม่รัก
พี่บิ๊กนะครับ
พี่บิ๊กนะคะ
ก็จริงๆก็ สี่ปีแล้วเนาะแต่รู้จักกันทั้งหมดเจ็ดปีก็ ก็ ดีรักกันมาตลอดนะครับแล้วจนทุกวันนี้ก็เดือนหน้าก็แต่งงานแล้วผมว่าแบบ ก็เป็นอะไรที่แบบเออ perfect นะสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็พอวันที่มันใกล้ขึ้นมาในการแบบจัดวางแบบ ทำงานไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ภูฏานมาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบทำให้รู้ว่าเออ มันคงได้ใช้ชีวิตกันจริงๆเป็นแบบนี้อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจครับ
หอมเลยหอมไม่ใช่ยัง ยังยัง ยังยัง โอเค
โอเคค่ะ